ค่ะ ราคาปกตินะคะ 1,390 บาท วันนี้ต้องบอกว่าขายมาทุกที่เนี่ย บ้านน้องเจนนี่ถูกสุด
เท่าไหร่คะ
1 ขวด 250
ฮะ
1 ขวด 250 ใช้ได้
ใช้ได้กี่วัน
1 ขวดใช้ได้ 30 วัน แต่ว่ามีตะกร้า 2 ขวดแรงกว่านี้ ราคาถูกมากคือ 2 ขวด 399
โอ
โห
เหลือแค่ 399 อันนี้คือราคาแบบว่า
้
เออ
ราคาพี่ออยมาเลยนะ
ใครมาฮะ ใครได้
ตอนนี้มันขึ้น422คือตะกร้าไหนคะ
ประมาณน่าจะไม่เกิน30วิค่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอตะกร้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นราคาที่บอกว่า พิเศษสุดๆเลย เรียกได้ว่าจากเนี้ยนอกจากวันนี้แล้วไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้ว อันนี้เป็นราคาพิเศษให้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
คือของหมด
ของหมดไม่ขายแล้วเลิกกิจการไปเลยหยอกหยอกหยอก
อ๋อ <laughs> ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิ
นะคะ อันนี้2ขวด399เพราะฉะนั้นเนี่ย2ขวดเนี้ยใช้ไซส์ทำไมล่ะ ใช้ได้ 2เดือน
ต้องเลี่ยงด้วยเหรอใช้อ่ะ
ไม่
อ๋อ
ใช้ได้2เดือน
ค่ะ
อ่ะเหลือตกวันหนึ่งกี่บาทเองคะพี่ออย
ผมคิดมาแล้วครับ6 บาท
โอ้โห
ใช่ตกค่าดูแลตัวเองตกวันละ6 บาท
เป็นไง น้องเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
เลิศค่ะเลิศ
กดเลยค่ะ กดได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอราคาก่อนจ้า
อ๋อ
ก่อนนี้ป่ะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ตะกร้ายังไม่มาตะกร้ายังไม่มา
ยัง
ถ้าคนกดออเดอร์พี่ออยก็กดอันนี้ตอนนี้เหลือ200 บาทถ้วนค่
เย
โอ้
ะ
โห
้
แรงมากอ่ะกดเลยค่ะ
นะคะ 1ขวดตอนนี้ก็คือ 200
คือมีสองแบบตะกร้านี่คือหนึ่งแบบใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งอ๋อ
เป็นตัวเลือก อ่ะพี่ออยทาให้น้องดม
อ๋อ
ได้ให้น้องดม
ทา
ทาให้น้องดมอ่ะทาให้น้องดมอยากให้น้องเจน
เอาน้องดมหน่อย
เฮ้
นี่ดมหน่อย
ยอันนี้ที่เราเตรียมมาเออเดี๋ยวทาก่อนต้องทาก่อน
เออพี่ออยเป็นอะไรอ๋อทาก่อนทาก่อนทาก่อน
เออ
เป็นไรคะพี่
ทำไมอยู่เป็นไร
ต้องบอกว่าไม่ละเริงเลย
ทำไมพี่ออยไม่ร่าเริงเลยอ่ะ
ซึมเร็ว
โอ
โอ้โ
โหเงียบเลยอะ
้
หเป็นมุกใหม่มาก
เงียบเลย
พี่อ
ว้าว
อยดูหน้าเจนนี่หน้าเจนนี่สิ้นหวังมาก
โอ้
เจนี่บอกเพิ่งเจอพี่ก้องมาแล้วก็เจอพี่ออยอีกโอ้อะไรวะเนี่ย
แต่คนดูขำหนักมากตอนนี้ ถึงว่าอยู่ดีพี่เป็นอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะแล้วก็เป็นห่วง
ซึมไว
โอ้
ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
ซึมไวซึมไว
ตัวนี้คือ
นี่ห้ามทาไปเล่นคอนเสิร์ตเลยเนี่ยคนจะไม่สนุกเลยอ่ะ
ซึม
ซึม
เออ
ใช่
เลย
เลย
มันซึม
พอนักร้องซึม
ยังอีกยังอีกยังขยี้อีกอืมโอเค
ยัง ยังไม่หยุดอีก
เออ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเซรั่มออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์
เออกำลังดมอยู่ว่ามันไม่มีกลิ่น
ค่ะ
ไม่มันมีกลิ่นพี่ออยบอกเขาไปมันมีกลิ่น
เอา
อ้าวแล้ว
แต่มันไม่ใส่น้ำหอม <laughs> มันเป็น
มันเริ่มงงละมันเริ่ม
อ่อนอ่อนอ่อน
essential oil
งงละมันเริ่มงงละเดี๋ยวลูกขอดมก่อนนะ
อ่อนอ่อน ขอดมก่อน
ดมดมดม
ได้ค่ะพี่ออย
มีกลิ่นปะ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมคะคนดูถามอ๋อ
นี่เรามี
<laughs>
คือ ไม่มีการเตรียมเลย
โอ้ยมีความหอมแบบ
พี่ชายหนูมาให้กำลังใจน้องมาช่วยขาย
อ๋
ไอ้กลิ่น
หอมแบบ
อ
หอม
อ่อนๆหอมแบบ
น้องบูมอันนี้กลิ่นหอมอันนี้มาจาก
ค่ะ
essential oil ค่ะไม่ใช่น้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีกลิ่นกลิ่นน้ำหอมเลยนะคะและที่สำคัญตัวนี้คือไม่มีสารเคมีด้วยไม่มีสารกันเสีย
ค่ะ อืม โอ้โห ค่ะ จ้ะ
ตัวเนี้ยคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้คุณแม่ให้นมใช้ได้เด็ก1 ขวบใช้ได้
โอ้ อ่า อ่า
ทุกคนใช้ได้
ทุกคนใช้ได้ นะคะ
อ
อันืนี้เซรั่มนะคะ
ม
ทุกคนใช้บำรุงผิวหน้าได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือแบบว่าช่วยแบบว่าให้แบบว่าผิวหน้าแลดูขาวสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะคะเขาบอกไม่ต้องหลบไปใช่ไหมหน้า
โอ้
โทษนะครับพ่อ
ขวา พี่เตรียมมาคำมาเยอะมากเลยอะมีมาตราถุยด้วย อันนี้ไม่ต้องหลบใช่ไหมอ๋อมาตรฐาน
พูดได้
พูดได้แม่พูดได้ไหมพูดได้แม่
คือ การันตุงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ทำกันบ้าน
การันตีได้เลยเฮ้ยการันตีไม่ได้ค่ะการันตีไม่ได้
อ๋อเหรอพี่ไม่ได้ก็การันตุง
อืม
พี่เตรียมแบบว่าข้อมูลมาหนาแน่
การันตีได้แต่ต้องรู้ว่าการันตีเรื่องอะไร
เออ
ถ้าการันตีในเรื่องที่
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้เลยมึงไม่ได้
มีเอกสารอ๋อไม่ได้ โอเค
โอเค
โอเคล่าสุด
เออน้องน้องบอกไม่ ได้
TikTok TikTok Shop
ติ๊กตอก
TikTok TikTok I love TikTok ก่อน I love
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
TikTok
I love
I love TikTok พี่
TikTok
เอาเป็นว่าเซรั่มบำรุงหน้าค่ะเออ
ใช้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะทำให้แบบว่าผิวหน้าแลดูขาวสว่างกระจ่างใส
ค่ะ
ทำให้แบบว่าฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำจากสิวจางลง
อ่า
อืม
ประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะรู้เรื่อง
ค่ะ
เฮ้ย
1-2 สัปดาห์รู้เรื่อง
คือครีมหมดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เออ ชอบพี่ออยนะ
ทำไมพี่ออยทำให้ทุกคนเงียบกันหมด
อืม
เอ้ยทำไมมันเงียบอ่ะเมื่อกี้มีวงเล่นอะเดี๋ยวตอนนี้เงียบเลยอ่ะ
เอาพี่
เอา
วงเขา
นี่เงียบตั้งแต่หลังจากเราเล่นมุกซึมเร็วอ่ะ
ไหน เอา
ทุกคนซึมไง
เขาซึมกันหมดเลยไงเขาซึมกันหมดเลย
เออ
ไม่ใช่แค่ซึมเร็วนะ
เออ
ซึมหมดเลยนะ
ซึมหมดเลย
ซึมทั้งวงเลยตอนนี้
เออ เออ ซึมเข้าผิวด้วยนะคะ
โอ้
นะคะตอนนี้เรากดได้เลยค่ะราคาปกตินะคะ 1,390 บาทใช่ตอนนี้ 1 ขวด 250
กดได้เลย เอ้ยมันต้องห้ามกดป่ะ
กดได้พี่
กดได้กดได้ใช่ไหม
ถ้ากดกระดิ่งไม่ได้อยู่กันยากนะ นะคะ
1ขวดนะคะ250 บาทนะคะ2ขวดเนี่ยพิเศษเลยสุดๆแล้วถูกที่สุดเลยโปรโมชั่นพี่ออยนะคะ2ขวด399 บาท
วันนี้เท่านั้นใช่ป่ะ
วันนี้เท่านั้น
วันเดียว
จ้ะ
เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นแล้วก็ถ้าลงไลฟ์ปุ๊บราคาเด้งกลับไปที่ราคาขวดละ500
ค่ะแม่
บาท
ว้
โอ้โห
เฮ้ย
าว
เฮ้ย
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 อือ
ตื่นเต้นอะดูตื่นเต้น
วันนี้เราบอกว่าเราตั้งเป้าไว้มีมา 10,000 ขวดนะคะ
ค่ะ
หมดแน่นอน
ถ้าหมด 10,000 ขวดนี้ใครที่ได้บ้านของน้องเจนนี่นะคะแล้วซื้อสินค้าตัวเมดิลตัวนี้ของพี่เนมด้วยพี่เนมให้โบนัสพิเศษเพิ่มอีก
ว้าว
100,000 บาท
โอ้โห
อันนี้พูดได้ยัง
ฮะ
พูดได้
พูดได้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 อ่ะพี่ออยพูดเลย
ไม่ได้
<laughs> คือตอนนี้พี่ออยกำลังเกรงอยู่
พูดไม่ได้
ไม่ได้
เอาพูดเอาตกลงได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ <laughs> นี่ห้องปกครองอยู่ข้างๆเรา
เออเหมือนสนามบอลเลยมีกรรมการมายกใบยกใบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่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 เพื่อความปลอดภัยของช่องกันนะคะ
ใช่ไหม เตรียมใบเนี่ยเตรียมใบเหลืองอะไรเงี้ย
ความปลอดภัยของช่อง
อ่ะตอนนี้เวลาจะหมดเดินเรื่อยๆนะลูกค้ากดในตะกร้าได้เลยนะ
ค่ะ
เย
คะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าปกติเท่าไหร่นะคะ
้
ราคาปกติ 1,390 บาทค่ะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อใน
อืม
TikTok ปกติเนี่ยขวดละ500 บาท วันนี้พิเศษเลยเหลือแค่1ขวด250 บาท
ค่ะ
อืม
และ2ขวดใช้ได้2เดือนนะ2ขวดใช้ได้2เดือน
อืม
อยู่ที่399เท่านั้น
โอ้โห
อ่า
อ่า
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวหน้าด้วย
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ใช้แล้วเนี่ยจะทำให้แบบว่าผิวหน้าเนี่ยดู
และดู
แลดูกระจ่างใสแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยดู baby
จ้ะ
ดู baby ขึ้น
โอ
ทาต
ดูห้น้าพี่ออยดูหน้าพี่ออย
ทา ทาตอนไหนดีสุด
ทาตอนไหนที่สุดทาตอนเช้ากับก่อนนอนค่ะหลังอาบน้ำ
สองเวลา
ใช่2เวลาแล้วก็ตัว
ทาตอนอาบน้ำได้ไหม
ฮะมันก็ออกหมดนะพี่ออย มันก็
ได้นะจะได้หมดไว
เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย
เงียบเลย
เอ
เอ็นดูพี่ออย
ปกติเวลาคนหล่อๆมาน้องเจนนี่จะแบบมีความคึกคักทำไมวันนี้ดูซึม
ดูพี่ออยช็อตแปลกๆนะ เลยไม่รู้จะเข้าทางไหนดีเลยว่า
นี่วันนี้พาพี่ออยมาให้น้องเจนนี่แบบว่า
เราสามารถ
ชโลมเต็มที่
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะไม่เชื่อ
มันได้เห
ใช่
ไม่เชื่ออ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
รอเอ้ย โอ้ย
เห็นไหม energy เริ่มมาแล้ว
เออเริ่มละเริ่มละ
มือหอมไหมเพิ่งทาครีมเลย
เริ่มมาแล้ว อะดมอะดมดม
<laughs>
ไม่ก็ดีค่ะเมื่อกี้มันยังไม่โดน
เดี๋ยวใจเย็น
หอมมากหอมมาก
ส่งมาข้างหลังหน่อยค่ะ
หอมมาก
อ่ะพี่ออยคะน้องบูมอยากดมมือด้วยค่ะ
เออไม่เห็นได้กลิ่นเลยอ่ะ
ฮะ
พี่ออยร้องเพลงที่สำค่ายที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ได้ไหม เพลงนอกค่ายเพลงอีสานเพลงใต้
แล้วไปติดลิขสิทธิ์เขาปะไม่ติดใช่ปะ
ไม่ติดไม่ติด
ร้องได้แต่ว่าเราเคยฟังหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เอ
โอ้ย
อ
เนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ลิขสิทธิ์ปัญหาอยู่ที่พี่ออยแล้วตอนนี้
ใช่
เพลงมีร้องเพลงอะไรบ้างในภาษาอีสานใต้อะไรเงี้ย
เลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวรู้ไหม
เอ้ย
เพลงนี้ไม่มีทางลิขสิทธิ์สามารถยกลิขสิทธิ์ให้ได้เลยค่ะ
เฮ้ยพูดแล้วนะเดี๋ยวเอาไปร้องนะ
ได้ค่ะก็ร้องกันทั่วประเทศร้องฟรีค่ะ
ได้นะ เฮ้ยจริงโอ้ใจดีใจดี
จริง ค่ายหนูร้องฟรีทั้งค่ายอยู่แล้ว
เอ้ย
นะคะเอาร้องเพลงสวนทางได้ไหมคะของวงกางเกง
จ้า
เออ
โอ้ยโอ้ยชื่อเหมือนไม่ได้ไม่ได้
วงอะไร
อ้าวแล้วสวนทางไหนวะวงกางเกง
ชื่อเหมือนเพลงเรา ส่วนทางเพลง
เพลงของพี่
พี่ออย
ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกัน
วงกางเกงนะสุด
วงกางเกงคือวงอะไร
วงใต้เพลงสวนทางเพลงดังเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน
อ๋อ นะคะโอเคค่ะอย่าลืมนะกดได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ
เขาบอกว่าถ้าพี่ออยเต้นจะกด
กดได้เลยกดได้เลย
เออเต้น
อันนี้แล้วแต่พี่ออยเลยนะคะหนูก็ไม่ได้อยากดูค่ะ
เต้นได้ไหมคะไม่มีลิขสิทธิ์ไหมคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยค่ะดนตรีมาแล้วค่ะ
ไม่เขาอยากดูพี่ออยแบบว่าควงเอวควงเอว
เฮ้ยเราเล่นดนตรีได้ไม่ต้องร้องนี่
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยมันแห้งๆวะ
เยี่ยมปตาละน้องเอ้ยพี่มาเอ้ยให้อีก100 ออเดอร์สุดท้ายนะคะ
เย้
ให้พี่ออยกดเลยค่ะ
เขาบอกไปพันบ้านเดี๋ยวพี่ออยควงเอวให้ดู
หนูชอบพี่ออยตอนเล่นมนตามากเลยอะ
เฮ้ย อ๋อไม่นะเรื่
เรื่องนานแล้ว
องเกือบสุดท้าย เรื่องเกือบสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่จ้างพี่แล้ว
โอ้ย
โอ้ยอ่ะ
เกือบสุดท้าย
ที่เล่นกับพี่พิงกี้
ไม่ใช่
ใช่
พิงกี้นั่นมันเรื่องมนเอ้ยไม่ใช่
คุณมนตาไง
มนตาพิงกี้ไม่ได้เล่นเบนซ์
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ออยผิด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 อันนี้ทองไอ้ชื่อนะทองประกายแสด
พี่พิงกี้ ทองประกายแสด
อาจจะผิด
อ๋อเล่นชื่อมนตา ไม่มันมีละครเรื่องมนตามหาเสน่ห์อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ที่เราก็ดูว่าหนูชอบดูพี่มนตามากเลยอ๋อเรื่องมนตามหาเสน่ห์เล่นกับเบนซ์นะไม่ได้เล่นกับพิงกี้
หนูชอบคุณมนตามากในเรื่องทองประกายแสดเอ
อ๋อ ชอบตอนพี่ตายใช่ไหม
อ ไม่โอ้พี่เชื่อป่ะ
ตุย
ตอนพี่ตุยอ่ะหนูร้องไห้เป็นเดือนเลยอ่ะ
โอ้ยตุยตุยตุย
เออ
ร้องเป็นเดือน
ร้องจริงจังอ่ะโคตรเสียใจเลยแบบว่าเป็นซึมเศร้าเลยอ่ะ
เหรอ เบื้องหลังเนี่ยคือบทมันจะต้องคนนี้จะต้องตุยใช่ไหมเหมือนทองประกายแสดเหมือนดวงกิน
อืม กินผัว
นั่นแหละแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ
พูดให้ก็ได้
พี่เป็นคนขอเขาบอกว่าให้พี่ แบบนั้น
อืม
พูดอะไรพูดได้บ้างเลยไม่รู้เลย
ตุยตุย ให้พี่ตุย
ความเกรง
อันนี้หนึ่งสินค้าใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะค่ะหนึ่งสินค้าค่ะหนึ่งสินค้า
อ่ะโอเคทุกคนคะตอนนี้เวลาหมดแต่กดให้พี่ออยอีกสัก100ออเดอร์ได้ไหมคะ
เอ๊
ให้พี่ออยออนให้พี่ออยออน
มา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 
กดตึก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  ช่วยได้มากเลย
กดแล้วพี่ออยบอกว่าเมื่อกี้พี่ออยท่องไว้ว่าไงคะกดแล้วอย่ายกเลิกนะ
อ๋อใช่มีกดเล่นๆด้วยเหรอ
อาจจะแบบว่าบางทีแบบเอ๊ะเปลี่ยนใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยกดแล้ว confirm order ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอพี่ออยลงไลฟ์ปุ๊บเนี่ยจะกลับมาเป็นราคา
อ๋อ
จำไม่ได้ราคานี้แล้ว
ปกติแล้วใช่ อันนี้คือราคาพี่ออยเลยนะ2ขวด399ทุกคนกดเลยกดคุ้มได้สุด
ราคาพิเศษเฉพาะแค่ วันนี้
เทศกาลเจนนี่
ใช่แค่เทศกาลเจนนี่เท่านั้น
อ๋อ มีถึง เมื่อไหร่อ่ะ
หนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะคิวอีกเยอะเลย
เทศกาลอ๋อ
ก็น่าจะเดือน
ถึงสิ้นปีปะ
สิ้นปีแน่นอนค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ปีหน้าก็มีอีกแต่อาจจะ
ก็เดี๋ยววันนี้ไม่หมดก็มาอีก
<laughs> จะมาจนกว่าจะหมด
เราต้องพูดว่าให้มันหมด
เอาหมดโอเคโอเคอ่ะใหม่ใหม่ใหม่
อ๋อเฮ้ยเอาใหม่5 4 3 2วันนี้หมดวันนี้แน่นอนเออแล้วเดี๋ยวจะมาอีกก็คือตัวใหม่สินค้าใหม่
เออ เออ เออ
เออ
ชอบว่ะ ชอบพี่ออยมากเลย
อะไรวะ
เจอเจนนี่ทำบุญด้วยอะไรได้มานั่งข้างพี่ออย
นี่เป็นไงล่ะ
พี่ออยช่วยดูมือหน่อยได้ไหมคะมันเจ็บตรงไหนบ้าง
อ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะพี่
อ่ะหยดหยดหยดหน่อยหยดหน่อยหยดหน่อย
อ่ะโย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 หน่อยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
tie-in ดีมาก tie-in ไวมาก
พี่ต้องทำงานก่อน
เป็นไงฮะ
เออ
ดูไม่ล่าเริงเลยนะครับ
อืมซึมเอ้ย
ซึม หน่อยดิซึมหน่อยฉันนี่ไม่เล่นมุกนี้
ยังอีก โอเคอุ้ยอุ้ยหนูซึมค่ะ
โอ้ยซึมเร็ว
อืม แหมไม่ใช่ซึมเร็วนะซึมเร็วเมื่อกี้ พี่ออยน่ารัก นี่ทุกคนพี่ออยหล่อมากแต่จริง
เห็นไหม
พี่ออยอายุถึง30หรือยังคะ
โอ้โหมีกระพริบตาด้วย เดี๋ยวถ้าพูดอายุไปเดี๋ยว TikTok
อ่ะงั้นเราเงียบกันดีกว่าหนูว่าวันนี้เราเงียบกันก็ได้ถ้าจะพูดอะไรกันไม่ได้เลยแต่เราเงียบกันดีกว่า
บิน
ได้ไหมพูดได้ไหมอายุ
พูดได้
ได้พูดได้โอ้เขารู้กันทั้งประเทศแล้ว
อุ้ยอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดพี่ออยแล้ว
โอ้ย
ใช่อีกไม่กี่วันถึงวันเกิดพี่ออยแล้ว
ผมนี่ก็จะ ย่าง49แล้วครับ
อืม
เงียบเลยอะ
ไม่มีดนตรงดนตรีทุกคนรอลุ้น
ไม่เงียบได้
ไว้
พี่ออยอยู่ว่าพี่ออย
ไงอ่ะ
อะไรกันหมดเลยเว้ย
จะพูดอะไรออกมา
ไม่เงียบได้ไงรุ่นพ่อหนูเลย
<laughs> รุ่นพ่อ
แก่กว่าพ่อหนูอีก
ว้า
พ่อหนู 47พ่อ 47เอาพ่อสวัสดีค่ะ
จริงเหรออายุอะไร 47 อ๋อ โถลูก ช่วยขายของหน่อยลูกไป
โอ้ยพ่อหนูกอดพ่อทีนึงได้ไหม
<laughs>
พ่อหนูรักพ่ออ่ะเนี่ยพ่อลูกมันจะดูง่ายขึ้น
เออ เห็นไหมดูแล้วบอกแล้วใช้แล้วนะคะจะได้ดูหน้าตาเบบีดูหน้
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เออ
าอ่อนกว่าวัยและดูอ่อนกว่าวัยอ่ะโปรโมชั่น
โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น
1 ขวดค่ะพี่ออยราคาเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
เอา โอ้ย
1 ขวด
เฮ้ยอย่าโยนมางี้ดูไม่มีข้อมูลเลย
โอเคเอามา action 5 4 3 2 1 ขวดราคา250
เออ
บาท
อ่า
ค่ะ
2 ขวดนะคะ2 ขวดเหลือเพียงแค่399 บาท
เอ๊
อ่า
เท่านั้นเย้ กดเลย
ออยหารเลขแทนน่าจะง่ายกว่า
พี่ <laughs> ตกวันละกี่บาทนะ
คือเมื่อกี้เตรียมมาอย่างเดียวคือพี่ออยนี่มันตกวันละ6 บาทเองนะโอเคจำอยู่แค่เนี้ย
ใช่
เลิศเลิศเลิศตอนนี้นะคะ
นี่ใช้ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีผิวอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายนะคะกดไปใช้ได้เลยนะคะไม่มีการแพ้แน่ๆ
เมื่อกี้ตอนดูเบลล่ามาตัวเลขข้างหลังมันวิ่งเร็วมากเลยอะ
นี่ก็วิ่งพี่ออย
ตอนนี้มันดูแบบนิ่งสงบอะ
อ่ะมีวิ่งอยู่
โทษนะ
อะ
ฟังไม่
ซึมเร็ว
ยอดมันจะวิ่งยังไงถามราคาพี่ออยบอกเท่าไหร่นะ
อ่ะครบเนี่ย
เราให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตอบดีกว่าเออ
เดี๋ยวให้ทุกคนอยากฟังพี่ออยพูดราคา1 ขวดเท่าไหร่นะคะพี่ออย
น่ะ
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
น่ะ
พี่ออยบอกว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เออเต้นเต้นเต้น
250เฮ้ย
ไป สุดยอด
ใช่ปะ
2 ขวด
2 ขวด399นี่ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่นเฮ้ย
สุดยอด เฮ้ย
เลยกดเลยเมดิล
เฮ้ย
โอ้ย
เมดิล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 
ไม่ดีเล่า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 ไม่ดีเล่
เฮ้ย
แม่ดีเล่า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 
า ไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ออยกับเมดีเล่า
เอ
คร
ด้วย
อั
บโอ้ยอดถล่มทลาย
ฝาก ใช่ฝากสินค้านะคะเป็นแบรนด์ออร์แกนิกของคนไทยนะคะทำด้วยหัวใจของคนไทยค่ะซึ่งได้
ไอ้ยคุ้นๆเลยเหมือนเมื่อกี้เลย
มาตรฐานโลก มาตรฐ
แกจำมา
อ๋อ
านโลกนะคะตัวนี้นะคะสารสกัดเรานำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ18 ชนิดค่ะเมื่อกี้ก็ดิฉันก็ลืมพูดตื่นเต้นไปด้วย
อืม
ลุ้นพี่ออยไง
อืม
เออ
สคริปต์สเคิร์ฟลืมหมด
ลุ้นพี่อะไม่ได้อะไรเลย
ตั้งแต่งานวิจุยมีวิถุยอะไรนั่นแหละ
มาตาถุยมาตาถุย
มาตาถุยมีงานวิจุย
มีงานวิจุยรับลุยด้วย
ทานแล้วไม่ตุย
ไปช่องอื่นนี่ปุ๊บ save ให้ทุกช่องเลยนะ
ค่ะดีแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ออยมาอีกนะ
ครับเขาจะให้มาเปล่าไม่รู้นะ
ใครล่ะหนูไงให้ไม่มาแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มา
Without a drought.
แล้วก็เดี๋ยวเราทางบ้านเขาอยาก
ได้สิ
เขายายัง
มาเลยหมามีพาดีเจมาชีมา พี่บุดด้าดีเจบุดด้ารู้จักปะบูม
ขยับ มึงขยับได้ไหมขยับให้พี่ขยับ
ไม่เดี๋ยวหันกล้องไป
เอาหันกล้องไปดีกว่าแม่
ง่ายกว่า
เออหันกล้องไปง่ายกว่า
เรายืนใช่ไหมหรือเรายังไงกันดี
เรายืนเลยเราม้วนจอย
เรายืนตรงนี้กันไงแม่ ฮะ ไม่ชอบสว่างนี้ โย่
มาแล้
โย่
ว จับไปเลย
แล้ว เอาละเอาละ เอาละ อุ้ยป๊าป๊าแดดดี้เฮ้เฮ้เฮ้
Hey สวัสดีครับ
โอ้โหจัดไปเองนะคะ
DJ Buddha
โอ้โห
เอาละ
มาถึงบ้านเลยครับมาปาร์ตี้
ย่อ
เทศกาลเจนนี่นะครับ
มีไฟเลยเหรอ มีไฟอย่างนี้เลยโอ้โห
Yeah.
เก้าอี้หน่อยจ้ะ
Party.
ใช่ไหม
Hey.
เต้นไม่เป็น แค่เมียนักร้อง ไม่ได้ ไม่ได้แค่เมียนักร้องได้แค่เมียนักร้อง เต้นร้องไม่ได้
จะมาร้องเพลงกันใช่ไหม Land music ใช่ไหม
อย่า
Yeah.
เอาไปก่อน
แล้ว you think Hello.
ฮัลโหล
Yeah. <laughs> It's a party over here. เทศกาลเจนนี่ we here with DJ Buddha.